สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับนี่ค่ะเมนูปีกไก่วันนี้นะคะยูก็จะมานำเสนอนะคะ เมนูง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ วันนี้นะคะยูใช้ปีกไก่เนี่ยทั้งปีกอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหมักซอสแล้วก็ใส่ไปเสียบไม้กัน แล้วก็จะไปย่างข้างนอกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะว่าสูตรนี้จะมีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ยูจะใช้ซอสเทริยากิแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะยูจะใช้แค่ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เอาแค่เนี่ยค่ะ แค่หนึ่งช้อนพอนะคะ จากนั้นนะคะยูก็จะใช้เป็นซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำเนี่ยพอเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้สีสันไก่ย่างของเราสวยงามนะคะ เวลาเราย่างเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ ทอดซอสฝาเขียวนั่นเองนะคะ อีกประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ยูไม่อยากให้มันเค็มเกินนะ เอาแค่นี้พอนะคะ ไก่ที่ยูใช้นี่ก็ประมาณกิโลนิดๆ ประมาณกิโลนิดๆนะคะ จากนั้นยูก็จะใช้เป็นน้ำมันงาเช่นเคยนะคะ ใส่ลงไปแค่นิดเดียว กะเอานะ กะเอา กะเอาให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใครจะใส่เป็นผงชูรสหรือว่าเป็นรสดีอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ยูเนี่ยจะใช้เป็น รสดี รสดีไก่นะคะ แค่นี้เดียวพอ จากนั้นก็จะใส่เป็นพริกไทย พริกไทยขาว พริกไทยดำ เอาตามชอบเลยนะ วันนี้ยูจะใส่พริกไทยขาวนะคะ ก็กะเอาเหมือนกันนะคะ ประมาณช้อนชานะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย นิดหน่อยพอ จากนั้นก็จะเป็น อะไรอ่ะ น้ำมันพืช เพิ่มความนุ่มให้กับไก่ของเรานะคะ ใส่แค่ไปนิดเดียว วันนี้สูตรนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ แล้วก็จะเป็นผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียมนิดหน่อย ถ้าใครมีเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่สามารถโขลกได้แล้วก็โขลกเลยนะ แต่อันนี้ยูก็จะใช้เป็นผงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ หมักนะคะ ด้วยสองมือเรานะคะ หมักทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปเสียบไม้เนาะ เดี๋ยวมีวิธีเสียบไม้มาให้ดูนะคะ เนี่ยเราคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจนกระทั่งซอส น้ำซอสข้างล่างนะคะ แห้งนะคะ ให้มันแบบ เข้าซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่เลย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความอร่อยก็สามารถที่ จะสละเวลาเพื่อความอร่อยได้เนาะ วันนี้จะเอาปีกไก่ไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ปีกไก่ไปกินกับข้าวเหนียว ถ้าใครจะเพิ่มเป็นผงปาปริก้าก็ได้นะ เป็นผงกะหรี่ก็ได้นะคะ สูตรนี้ไม่ยากไม่ยาก เด็กๆน่าจะชอบนะคะ สูตรนี้ กินกับข้าวเหนียวส้มตำเนาะ ถ้าจะอร่อยน่าดู ว้าวว้าวว้าว โอ้กระเด็นกระเด็น นี่เมนูยามว่าง เมนูที่อยากกินมาก แต่ว่า เราอยากกินรสชาติที่เมืองไทยอะ ตามรถเข็นตามอะไรแบบเนี้ย แต่ที่นี่อยู่สวีเดนมันไม่มีไง มันไม่มีอ่ะ ก็ต้องกินแบบนี้แหละค่ะ ทำเอง เวลาว่างๆเนาะ อากาศดีค่ะ ช่วงนี้สวีเดนนะคะ ทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าเราก็ทำงานเนาะ ทำงานเผื่อวันอาทิตย์มีเวลาว่างก็มาทำเมนูอร่อยๆให้กับ คนรักของเราลูกเราแฟนเราอะไรอย่างนี้ ว้าว อันนี้เห็นไหม น้ำซอสเนี่ยมันเริ่มกลืนเข้าไปในไก่แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เนี่ยหมักไปแล้วเนี่ยสีมันจืดเนาะ ก็เลยเพิ่มเป็นซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ สีมันก็จะเข้มขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อกี้ยุลองชิมซอสลงไปแล้วมันไม่ค่อยหวานนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เอาตามที่ต้องการเลยนะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะ นี่เราใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ นี่ก็หมักหมักไป เนี่ยเวลาย่างมันจะได้สวยเนาะ ถ้าใครจะใช้สูตรนี้ไปทอดก็ได้นะคะ ก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปแล้วก็ไปทอดได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปอบก็ได้เหมือนกัน อบก็อร่อยนะคะ นี่จะได้แบบนี้ เดี๋ยวยุก็จะเปลี่ยนเป็นภาชนะนะคะ เดี๋ยวยุจะเสียบไม้เนาะ วันนี้เราใช้ไม้นะคะ แบบนี้ ใช้ไม้แบบนี้นะคะ ที่มันเป็นแบนๆ ยุไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แต่เวลาเสียบต้องระวังนิดนึงนะ เสียบให้มันเข้ากันเลย ให้มัน แทงขึ้นข้างบนปีกนะ มันก็จะตรงแบบนี้นะคะ เห็นปะ นี่ น่ากินมาก หรือว่าถ้าใครจะบั้งก็ได้นะ บั้งให้มันสุกง่ายๆนะคะ ให้มันสุกง่ายๆ ก็บั้งได้ เวลาย่างเวลาอะไรมันก็จะสุกง่าย ซอสที่เราหมักมันก็จะเข้าไปข้างในเนาะ งาม สวยงาม สวยงาม น่ากิน เทคนิคก็คือเราจะหักกระดูกก่อนนะคะ ให้มันดังนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ หักแล้วนะ เวลาเราเสียบเนี่ยมันก็จะเสียบง่ายนะคะ เสียบง่ายแล้วก็ไก่มันก็จะตรง ชิ้นไก่เราก็จะตรงนะคะ นี่เสียบเข้าไป ตอนเสียบก็ระวังนิดนึงจะทิ่มมือตัวเองนะคะ โอ้ย นี่ได้แบบนี้แล้ว หักกระดูกมันนะคะ ให้มันดังกึกเลย ปึ๊บ นี่เห็นปะ ดังแล้ว มันจะได้เสียบง่ายๆนะคะ มันจะได้เสียบง่ายๆ นี่ ตรงแล้วเห็นปะ หักกระดูกเสร็จไหม มันหักและกระดูกข้างในนี้นะคะ เสียบเข้าไป อันนี้เด็กๆน่าจะชอบเนาะเมนูนี้เนาะ ระวังมือด้วยนะคะ ชึบ มันก็จะตรงแบบนี้นะคะ เห็นปะ ตรงแล้ว นี่ค่ะ ยูก็เสียบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยูก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่เสียบไม้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนี้นะคะ ค่ำๆก็จะ ย่างกัน เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะคะว่าเมื่อเวลาย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนี้ยูขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ยูก็จะแรปพลาสติกไว้ก่อนนะคะ แรปไว้เลย แรปพลาสติกไว้ อันนี้เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะเอาไป เป็นเมนูปาร์ตี้นะคะ หรือว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ หาเมนูให้เด็กๆทานกันนะคะ เพื่อนๆอย่างเงี้ย เมนูนี้เนี่ยเหมาะ คือสามารถจะฟรีซก็ได้นะคะ เป็นแบบซีลถุงสุญญากาศแล้วก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะเอามาย่าง เอามาอบนะคะ ก็สามารถที่จะนำเอาออกมาทำเมนูพิเศษพิเศษให้กับ โอกาสพิเศษกับครอบครัวได้นะคะ